พรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะประเดิมสนามในฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกนะครับ จะพบกับศรีลังกา วันนี้ก็เลยมีการแถลงข่าวก่อนเกมเป็นปกติ ก็มีประเด็นออกมาทันทีนะครับ เรื่องของเกมเนี่ยค่อยว่ากัน แต่ว่าประเด็นที่วันนี้มีการพูดถึงก็คือเรื่องของพี่มุ้ยธีรศิลป์ แดงดานะครับกองหน้าทีมชาติไทยที่ติดทีมชาติมาตั้งแต่ระดับเยาวชนนะครับ แล้วก็ขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในเอเชียนคัพ 2007 นะครับ ก็ไล่เรียงมาก็เกือบ 20 ปีละ ก็มีนักข่าวไปถามนะครับ เพราะมันมีข่าวระแคะระคายว่าเอ๊ะพี่มุ้ยไม่ได้ถูกส่งชื่อขึ้นทะเบียนในครั้งนี้มาซาทาดะอิชิอิตอบยังไงบ้างนะครับ ก็ได้รับข้อมูลชัดเจนว่าอิชิอิยืนยันว่าไม่ได้มีการใส่ชื่อพี่มุ้ยธีรศิลป์ แดงดาในการขึ้นทะเบียนนักเตะทีมชาติไทยเอเชียนคัพนะฮะ ก็เหตุผลก็คือว่าอิชิอิเนี่ยบอกว่าพี่มุ้ยเนี่ยไม่ได้ลงเล่นด้วย ไม่ได้เห็นความสามารถไม่ได้เห็นฝีไม้ลายมือในช่วงนี้เนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออิชิอิเคยบอกไว้แล้วว่าพอตกรอบฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งล่าสุดเนี่ยเขาก็จะมองถึงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นก็จะเน้นในเรื่องของตัวผู้เล่นเพื่อจะเล่นในฟุตบอลโลกในครั้งต่อไปนั่นก็หมายความว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งนะครับ ก็เลยมีประเด็นหลายคนบอกว่าโอ้โหพี่มุ้ยเองตอนนี้เนี่ยพี่มุ้ยได้เกิด 31 ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 37 ละพี่มุ้ยน่าจะปิดฉากกับทีมชาติไทยหรือเปล่าเพราะว่าเอเชียนคัพเนี่ยมันเตะปี 2 ปีเนี่ยถ้าพี่มุ้ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ยไม่มีชื่อขึ้นทะเบียนเล่นเลยเนี่ยก็คงจะต้องปิดตำนานกับทีมชาติไทยหรือเปล่านะครับอันนี้มันก็ต้องเข้าใจ อิชิอินะครับผมมองว่าเป็นเรื่องปกติมากๆที่อิชิอิจะไม่ใส่ชื่อพี่มุ้ยในทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพในเกมที่เจอกับศรีลังกานะครับเพราะว่าพี่มุ้ยเนี่ยมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ลงเล่นให้กับ BG ปทุมยูไนเต็ดเลยถ้าไปเรียกมาติดเนี่ยผมว่ามันก็ประหลาดแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะไม่มีชื่อพี่มุ้ยในทีมชาติไทยชุดที่จะเล่นกับศรีลังกาส่วนเอเชียนคัพเนี่ยถ้าอธิบายให้เข้าใจกันตรงๆก็คือว่าการไม่ได้ขึ้นทะเบียนนักเตะในเอเชียนคัพเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการแข่งขันรอบคัดเลือกของฟุตบอลโลกนะครับหรือว่าจะเป็นเอเชียนคัพเนี่ยการขึ้นทะเบียนนักเตะเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ตลอดเวลาครับไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องขึ้นมีจำนวน limit ว่าจะต้องขึ้น50คน80คนอะไรเงี้ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยการขึ้นทะเบียนนักเตะเตะในรอบคัดเลือกเนี่ยจะเริ่มต้นที่18คนผู้รักษาประตูต้องมี4คนหลังจากนั้นเนี่ยสามารถส่งขึ้นทะเบียนได้ไม่จำกัดนะครับและในช่วงระหว่างแข่งขันในแต่ละ match day เนี่ยก็สามารถส่งนักเตะเพิ่มได้ตลอดเวลาแต่ว่าต้องทำให้เสร็จภายใน7วันที่จะเป็น match day นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็บอกเลยว่านอกจากพี่มุ้ยแล้วเนี่ยนักเตะที่ประสบการณ์สูงอย่างอุ้มธีราทรบุญมาทันก็ยังไม่มีชื่อขึ้นทะเบียนเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะหมดสิทธิ์ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับเดี๋ยวในนัดต่อไปถ้า อิชิอิมองว่าเอ้ยพี่มุ้ยหายเจ็บกลับมาหรือถ้าธีราทรหายเจ็บกลับมาแล้วต้องการจะใส่ชื่อเพิ่มก็สามารถที่จะใส่ชื่อเพิ่มได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเอเชียนคัพการขึ้นทะเบียนนักเตะมันเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่า อิชิอิจะเอาหรือไม่เอาจะเลือกหรือไม่เลือกนั่นมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าดูทิศทางดูแนวโน้มแล้วเนี่ยถ้า อิชิอิพูดถึงการที่ต้องใช้ดาวรุ่งสำหรับฟุตบอลโลกในครั้งหน้าเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องยากที่นักเตะอย่างพี่มุ้ยจะมีโอกาสในทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับส่วนธีราทรเนี่ยผมว่าเขาก็ยังไหวนะ35 ปีแต่ว่าศักยภาพเนี่ยมันดีกว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็ยังไหวอยู่นะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็อยู่ที่มาซาทาดะอิชิอินะครับส่วนพี่มุ้ยเองผมเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยแฟนบอลอยากให้เขากลับมา เล่นกับ BG ปทุมยูไนเต็ดให้เร็วที่สุดก่อนมากกว่านะครับหลังจากนั้นทีมชาติจะมีโอกาสหรือไม่มีโอกาสก็ว่ากันไปแต่ว่าถ้าโดยมุมมองส่วนตัวนะครับในฐานะที่ก็เป็นแฟนบอลไทยคนหนึ่งผมมองว่าถ้าพี่มุ้ยมีอันที่ต้องยุติการเล่นให้ทีมชาติไทยจริงๆด้วยอายุด้วยแผนการทำทีมของโค้ชซึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของโค้ชผมว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ควรจะมีการหารือกันแล้วก็คงจะควรจะจัดเกมอำลาสนามให้กับพี่มุ้ยนะครับเป็นเกมเกียรติยศหรืออะไรก็ว่ากันไปถ้าทำได้นะครับทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยผมเข้าใจทุกฝ่ายเพราะว่า ECE เองก็มีความคิดในเรื่องของแผนการเตรียมทีมนะครับสมาคมเองก็อาจจะยังไม่มีข้อมูลดีพอว่าพี่มุ้ยจะไปต่อหรือไม่ไปต่อเพราะพี่มุ้ยเองก็เป็นคนที่เขามี character อย่างหนึ่งที่อาจจะบอกไม่ได้ว่าจะเล่นหรือจะเลิกอะไรเงี้ยเพราะว่าเท่าที่ถามมาเท่าที่คุยกันมาเนี่ยที่ผ่านมาเขาก็ยังไม่มีความคิดที่จะเลิกเล่นอะไรนะครับแล้วก็เรื่องทีมชาติถ้าเราจะไปถามว่าเฮ้ยจะเลิกเล่นทีมชาติไหมผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ตอบลำบากเหมือนกันเนาะเอาเป็นว่าให้กำลังใจทุกฝ่ายนะครับทุกเรื่องมันมีเหตุผลของมันแต่ผมก็มองในมุมนี้แหละครับว่าถ้าพี่มุ้ยถึงเวลาต้องเลิกเล่นทีมชาติไทยจริงๆนะครับไม่ว่าจะด้วยเต็มใจหรือไม่เต็มใจหรืออะไรก็ตามแต่ควรจะมีเกียรติยศแมตช์เกียรติยศให้กับนักเตะที่เป็นตำนานนักเตะกองหน้าทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับถ้านับตั้งแต่สมัยเยาวชนด้วยก็รับใช้ชาติมา 20 กว่าปีแล้วครับถ้าเอาเฉพาะชุดใหญ่ก็อย่างที่ผมบอกเริ่มต้นตั้งแต่เอเชียนคัพ 2007 มันยาวนานมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาจะปิดฉากทีมชาติไทยจริงๆต้องมีเกมเกียรติยศให้พี่มุ้ยครับ